สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาดูเกม ที่สนามรามอินทรา40ครับ เนี่ย เซเว่นครับ
มาแล้ว ถ้าแกพูดแล้วแกมั่นใจแล้ว
6-5ครับ ข้ามหัวข้ามแปรนะเชียร์สวนสยามข้ามครับ ดูจากจังหวะนี้ก็ถือว่าคมเลยครับ โอ้โห นี่ฮะ จ่าแอคเนี่ยตัวข้ามหลักนะ เราอยู่กันที่สนามรามอินทรา40นะครับ ช่อง YouTube ตะกร้อ Official แต้มอยู่ที่5-6ครับ จ่าแอค นี่ฮะ วันนี้นี่ก็ถือว่านัดรวมตัวกันครับนอกรอบนอกรายการครับที่สนาม รามอินทรา40
ยังรอครับ
แต้มอยู่ที่6-5ครับ
จอดแล้วเดี๋ยวแล้ว
โอเชียร์สวนสยาม วันนี้นะครับเสี่ยแว่นซีโอครับ นะฮะก็ยังป่วนอยู่ป่วนแนวรับอยู่ครับ ในสไตล์ของเขา สวัสดีครับ มาแล้วอะไร อย่าบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์มานะ
ทำสองร้องสองสองร้อง2,000
อ๋อ ครับ
เหมือนเสิร์ฟได้อยู่
แต้มอยู่ที่5-6ครับ
สองร้อง2,000
ห่างกันแค่1แต้มเท่านั้นครับแจ็ค
มาดิครับ
โอ้โหออกเฉยเลยครับจังหวะนี้
อ่ะ3-2
โอ้โห
สองไปพัน
คือลักษณะแล้วไม่น่าจะพอใจครับกับฟอร์มนี้
สองก็ไม่เป็น 2,000 เลย ไป502อ่ะ
เฮียเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
สองตอนแรกเขาเรียน2,500เลยเนาะ
1,500
จังหวะโล่งๆครับจ่าแอกเนี่ยทำเสียเองครับ
ไป 500วะ ไป500เป็น2,000เลยเต็มคำ
โอ้เอา3-2มา
บ่32ผู้นี้ตัวไปตัวเพื่อสาสามคนตัวเด่น
ก็ต้องขอขอบคุณครับ ทีมงานของสนามรามอินทรา40นะครับ
หาสามจะออกมา 600กี่ล่ะ หาสามตัว600เอาวะ
แต้มอยู่ที่6เท่า อ๋อหลุดแล้วครับ โอ้โห มีจังหวะหลุดเหมือนกันครับจังหวะนี้ เนี่ยเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเสียงนี้ 7-6ครับ โกมลต้นเฉลี จ่ายครับ โอ้
โอ้ลูกนี้ตีดี
เนี่ย ในสไตล์ของเขาแหละครับเซเว่น
ง่ายมากเลย
อะไรมึงติดการพนันมากเลยมึง
ถือว่าวันนี้เนี่ยมากันครบนะครับมีข่าวรัสเซียตีตะกร้อหูมาไหมวันนี้
ติดการพนัน
ต้องบอกว่าที่สนามรามอินทรา40นี่ขาบรรดาขานอกบรรดาเซียนนี่ชอบมากๆเลยนะครับได้เสียกันมากในพื้นที่ของกรุงเทพ ก็ถือว่ามีสนามเดียวเท่านั้นเลยครับที่ขานอกชอบเดินทางมาเสี่ยงดวง อาจจะไม่ใช่เวทใหญ่นะครับแต่ถือว่า สู้ราคาจริงๆสนามนี้ 7-6 ครับ กมลต้นชลี นี่แหละฮะใจ โอ้โหเชียร์สวนสยามครับ กมลต้นชลีอีกรอบหนึ่งครับ จ่าย อุ้ยจังหวะแบบนี้
52ลอง400เอา
มือเท้าสเอลครับ
52ลอง 400 เพื่อน0 0 0 0เขาต่อ0
เซเว่น
0เขาต่อ
ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรา40ครับมาดูเซเว่น
2-1 เฮ้ย พากันต่อ2-1 0
กมลต้นชลีและจ่าแอ๊กครับยืนกัน3คน เจอกัน จอมเก่ามากประสบการณ์อย่างเสกสรรทับทองแล้วก็ทางด้านเชียร์สวนสยามครับ
52 400
13 แต้ม คำหมูคำแปรนะครับ เนี่ย
ไปเลยไปเลย
โอ้วันนี้ครับ โอ้ ขอบคุณทุกการติดตามครับวันนี้นะครับ แอดมินเพิ่งเดินทางมากับป่าเตี้ยพระราม3ครับ
เอาไหมเอาไหม เอาไหม เมื่อกี้ยิ่งตามเขาเยอะ
วันนี้นะครับน่าจะ
อันนี้มันมาแล้วเนี่ย
ตอนนี้น่าจะ 4 ทุ่ม
เล่นเข้ากันแล้วเล่นเข้ากันแล้ว
ครึ่งครับ นะครับขอบคุณทุกการติดตามเลย สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนสไตล์ครับ เมียนมาบ้างไทยบ้าง โอ้โห แต้มอยู่ที่6-7ครับ โกมลต้นชลี เชียร์สวนสยามนี่แน่นเหลือเกินครับ เชียร์สวนสยามเนี่ยเจ้าตัวติดทีมชาตินะฮะเยาวชนนะครับที่ไปประเทศจีนนะครับแต่ก็ใจหาดนะ ก็ถือว่า ฝีเท้าพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ เป็นสินค้าแบรนด์เนมของค่ายสวนสยามไปแล้วครับสำหรับเชียร์
ไอ้วันให้กูลูบคางหน่อยดิให้กูลูบคางมึงหน่อย ไม่ ให้กูลูบคางมึงก่อน
6-7ครับ เชียร์ครับ ห่างเยอะครับ โกมลต้นชลีเอ้าเสียแว่นครับจังหวะนี้โอ้โห ยังช่วยกันได้ครับ เอาละครับอยู่ที่โกมลต้นชลีอีกครั้งหนึ่ง จ่ายโอ้โหจังหวะนี้ครับ โกมลต้นชลีครับ เอาเสียแว่นไปแล้วครับโอ้ โห โอ้โห จังหวะนี้ แลกกันนี่ถือว่าคุ้มค่าเน็ตเลยแหละครับ
ออกแล้ววะ
จังหวะสุดท้ายเนี่ย ไปไม่รอดจริงๆครับ โอ้
ว่าแล้วมันเตี้ยมันเสียมันตก
โอ้จังหวะนี้ครับ
ราคามันเตี้ยเนาะ อันนี้เกี่ยวได้มันได้แต้มมันเรียบร้อย
แต้มอยู่ที่8-7ครับ โกมล นี่ฮะเชียร์สวนสยามครับโอ้โห คือต้องบอกว่าจังหวะการข้ามเชียร์สวนสยามเนี่ยอาจจะไม่กดดันเท่ากับจ่ายแอคนะคือไม่ใช่สไตล์หลัก แต่ก็ถือว่าเจ้าตัวตอบโจทย์เหมือนกันครับกับการข้ามครับ แต้มอยู่ที่7-8ครับเสกสรรมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้มายืนอยู่ตรงกลางบ้างครับทางนั้นของเสี่ยแว่น เอาเลยครับ โอ้โห โกมลต้นชาลีวันนี้
กูมัน มั่นใจอ่ะ
นะครับ
มั่นใจแล้วกู
เนี่ยสังกัดค่ายพันเพชรในยุคของ
มันมั่นใจเราเว้ย
เตยซัมติงเลยครับโกมลต้นชาลี ส่วนสูงอ่ะไม่สูงมากครับ แต่เคลื่อนที่ได้เร็วเหลือเกินโดยเฉพาะหลักๆเลยคือ ในสไตล์เกมรับนะครับ8-7
จวดเข้าไป
เนี่ยเชียร์สวนสยามมาแล้วครับ โอ้โห
ว่าแล้วต้องหยอด
วันนี้เราอยู่กันที่สนามรามอินทรา40นะครับกับเพื่อน YouTube นะครับช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะครับเราก็มาอัดคลิปวิดีโอต้องขอขอบคุณครับชมรม ที่สนามรามอินทรา40ด้วยแล้วก็เพื่อนสมาชิกรอบข้างสนามด้วยรวมถึงเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านครับ
เกมนี้น่าสูสี
โกมลต้นชาลีอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห
นี่ฟัง เดี๋ยวได้5-6ลูกเดี๋ยวไอ้บอดี้ตีอะไรมัน
เอาละครับมาอยู่ฝั่งนี้กันบ้างครับ
ไปจวดไปจวดไปเลยจวดไปเลย
เกมเสิร์ฟอยู่ที่โกมลต้นชลีครับ
ไกลแล้ว
เสกสรรนี่คือเท้าซ้ายนี่นิ่นเหลือเกิน โอ้โหด้านขวาครับโกมลต้นชลี จ่าแอคกดเลยครับ โอ้ นี่ฮะในสไตล์ของเขาเลยต้องบอกว่าในสไตล์ของเขาเลย จับภาพไปเลยครับ เจ้าตัวก็ถือว่าเป็นประธานในการจัดงานในซุปเปอร์ไฟท์หลายๆครั้งนะครับทางนั้นเซเว่นซิโอนะครับ อย่างห้าวต่อเนื่องเลยครับสำหรับคนนี้
9-7นะครับ ไปไปไปไม่ต้องหยุดไปเลยจวด
เอาละครับ
3-2 ลอง 3-2 ลองเติมเลย
สถานการณ์ตอนนี้นี่แต้มอยู่ที่9-7ครับห่างกันที่2แต้ม
จวด
เกมเสิร์ฟอยู่ที่โกมลครับ
ดีมากเฮ้ยหยอดแล้วหยอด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 
ทักทายด้านซ้ายครับ โอ้โห โอ้จ่าย
ดูมันง่าย
นี่ฮะ
ง่ายนะลูกนี้
คือต้องบอกว่า ถ้าแต้ม9เท่านี่เราได้ยินเสียงทางด้านเซเว่นนี่วากแน่ๆนะ ต้องบอกเลยว่าสายวากจริงๆ
จันหอมด้วยนะครับเจ้าต้นดินแดงนะครับ เจ้าไก่นวัดนะครับ
เนี่ยฮะ จ่ายครับ
ผมยกขึ้นไป
โอ้โหเชียร์สวนสยามครับ
เอายกขึ้นมา
เอาตัวให้รอดกับพื้นที่แคบๆแบบนี้เลยครับ
เปิดเองยกเองบงเองเรียบร้อย
3-2 รอง
นะครับพีรพงษ์เศรษฐีไก่
3-2 รอง
คือต้องบอกว่าเชียร์สวนสยามเนี่ยเป็นนักตะกร้อที่อายุยังไม่เยอะมากนะครับแต่ถือว่า มีความลงตัวทางด้านเกมรับอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทางด้านเชียร์สวนสยาม ถ้าเปรียบเทียบกับโกมลต้นชาลีแล้วเนี่ยคือ
เชียร์แต้มมันต่อยัง
ประสบการณ์เยอะกว่าครับ ทางด้านเชียร์ แต่จ่าแอ๊กเนี่ย ถือว่าหัวเฉพาะกิจครับ
เอายกขึ้นไปจ่ายให้
นี่ฮะ จุดเด่นของเจ้าตัวนี่ก็ถือว่าทีเด็ดแหละครับข้ามหัวกำแป คนที่คอย support เรื่องแบบนี้ต้องบอก
ไม่ชัด
ว่าคนนี้เลย
เสียงหล่อมากแล้วเสียงพลาดทำไมออก
นะครับ นี่คนนี้เลยที่จะตอบโจทย์วันนี้ครับ
มั่นใจเพื่อนไปเลย
แต้มอยู่ที่9-8ครับเซเว่น
สายละไกลแล้วหยอดแล้วหยอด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 
เอาละครับ โอ้โห
วิ่งไปสองคนนะครับ
เสกสรรทับทองครับวันนี้ ถือว่าแม่นครับ เกมรับนี่ก็ถือว่า standard เหมือนเดิมเลยครับเท้าซ้ายของเขา
9
อุ้ย
8-9 นี่แหละฮะ
เรียบร้อย
เราเริ่มที่จะได้ยินเสียงแล้วครับ
แต้มเท่ากันแล้วครับ
โอ้ยมันไกลพอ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 ล็อกไหม
ชนะก็ได้ลูกนี้
แต้มอยู่ที่9เท่าครับ เซเว่น เนี่ยโกมลอีกแล้วครับโอ้โหโกมลต้นชลี เนี่ยเริ่มที่จะ เสียงปิดปาร์ตแล้วครับ เริ่มที่จะไปแล้ว นี่ครับ
แต้มเท่ากันครับที่9-9 9-9นะครับแต้ม
แต้มอยู่ที่9เท่าครับ
เฮ้ย เฮ้ยเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
โอ้ยโอ้โหจังหวะนี้ครับ
จ้าต้องเอาลูกนี่เสียหลักแล้ว
ชื่อวุฒินันท์คำสนอนะ น่าจะใช่นะครับวุฒินันท์คำสนอ นะ ชื่อจริงของเชียร์สวนสยามนะครับ
ไม่เป็นไรล็อกไหม
น่าจะ วุฒินันท์คำสนอหรือเปล่าเนี่ย คือแอดมินนะคุ้นๆนะถ้าไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ ฝั่งนี้ในโกมลต้นเชลีแล้วก็เสกสรรทับทองครับนะฮะ ส่วนจ่าแอ๊กกับเซเว่นเนี่ยแอดมินไม่ทราบจริงๆว่าชื่ออะไร เอาละครับแต้มอยู่ที่9เท่าครับ
แต้มเท่า เชียร์เสิร์ฟไปน้องเชียร์
โอ้โหเชียร์สวนสยามครับ
ยกขึ้นมาน้องเชียร์
โอ้จี้เลยครับ
ทำไมล่ะครับ
จี้แบบคือประสบการณ์เลยครับ นี่ฮะ
เฮ้ยตรงที่
แต้มอยู่ที่9เท่าครับ
ตรงที่
เอาละครับ จ่าย
ถึงต่อสองกูบอก
ประสิทธิภาพในการข้ามของจ่ายยักษ์นี่ถือว่า standard เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่ามีความเป็นมาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะครับร่างกายเนี่ยฟิตอย่างต่อเนื่อง ต้องบอกว่าเดี่ยวแปรข้ามฟรีเจ้าตัวก็ถือว่าเกาะกลุ่มเหมือนกัน ในการข้ามหัวข้ามแปรนะครับในเวทนี้
หาก็มาไม่ได้เล่นก็ต้องหาเล่น
พี่ยังต่อสอง
แต้มอยู่ที่9เท่าครับ กรรมการวันนี้ยืนนะครับ ดูฮะวุฒินันท์คำสนอง
เกี่ยวยอด
โอ้ยโกมลต้นชลีครับ เอาเลยครับ นี่ฮะเริ่มที่จะได้ยินเสียงเลยครับ จอมเก่าเจ้าประจำ เริ่มที่จะเปล่งเสียงแบบกดดันลูกทีมออกมาแล้วครับ ในสไตล์ของเขา บางคนอาจจะกล่าวว่าเอ๊ะทำไมต้องวางแบบนี้นี่คือสไตล์นะครับ และต้องบอกว่าแอดมินบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนลงทุนด้วย นะครับเขามีสิทธิ์นะฮะ 90% นี่เขาลงทุนให้เตะนะครับคนนี้
ไม่ได้ก็ดู
นะครับ
ไปต่อ
แต้มอยู่ที่9เท่าครับ
ต้องกดช่วยแทน
เสียวันเซียว โกมลต้นเฉลี่ย นี่ฮะ
มาดิมาดิ
วุฒินันท์คำสนอครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห
หน้าต่อมันก็วัดกันได้
ต่อคุณไม่ต่อ เก้าคุณต่อเก้า ใช่ไหมล่ะ9-9แต้มเท่านะครับ
แต้มอยู่ที่9เท่าครับ
ไปไปไป
เกมเสิร์ฟอยู่ที่โกมลต้นชาลีอีกครั้งหนึ่งครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟนี้
นี่เนี่ย
โอ้เสกสรรครับเท้าซ้าย
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ดีเลยลูกพี่ ต้องอย่างนี้เลยไหมต้องอย่างนี้เลยไหม ลุงแน่นลุงแน่น
เซเว่นเนี่ยก็ ถือว่าซ้อมทุกเวทเหมือนกันเลยครับ มีผสมมหามีผสมวักตามไปด้วย
โอ้แต่คุณเด็กล่อง3-2
แต้มอยู่ที่9เท่าครับ มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของ เสกสรรอีกครั้งหนึ่ง มาที่โกมลอีกครั้งหนึ่งเลยครับจังหวะแบบนี้ถ่ายจังหวะได้ดีเอา โอ้โหวุฒินันท์คำชนอครับจังหวะนี้ครับ เสกสรรเลยครับโอ้โห โอ้โหวันนี้นะฮะก็ถือว่ามั่นใจครับ
เกี่ยวได้โกมลเนาะ
ดูมั่นใจเหลือเกินครับ
โกมลอย่างทีนี้
โกมลต้นชลี
ไม่รู้จักกับโกมลอย่างทีนะ
เกมรับเนี่ย
โกมลคืนชีพแล้วโกมลคืนชีพแล้ว
ก็ถือว่าอาชีพแหละครับ เจ้าตัวเคยยืนคู่กับ เตยซัมติงมาหลายครั้งนะครับโด่งดังมาด้วย
ไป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 
แล้วเว้ยเอาละวะกูมั่นใจละบาด
ปักเข้าไป
แต้มอยู่ที่9เท่าครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่โกมลต้นชาลีอีกครั้งหนึ่งนะ
สวยงาม
โอ้โหวันนี้โยงมา
ดีมากดีมากเฮ้ยหยอดแล้ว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 
วุฒินันท์คำชนอครับเลือกแล้วครับโอ้จ่ายแอคครับ
สบายปักเข้าไป
เดินเครื่องโอ้ยด้านขวาครับ
เออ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 
โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่มีคุณภาพเลยครับ
เออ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  มั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ตะกร้อ Official แล้วก็บรรดาแฟนเพจของบางกอกตะกร้อ Official ด้วยนะครับ โกมลต้นชลีครับยืนคู่กับจายแอคและก็เซเว่นซีโอครับ3สไตล์เกมลับกับทางด้านค่ายของรามอินทรา
เลขสี่ใจลอย ไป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 
40 จะเจอกับเสกสรรทับทองแล้วก็
ไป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 
ทางด้าน เชียร์สวนสยามครับวุฒินันท์คำชน
สวยงามเอ้ยเอ้ยเอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วหยอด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 
มาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยเอาเลยครับเอ้ย จังหวะนี้ครับ
หยอดอีกแล้วหยอดแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเจ้าขึ้น
มองไม่เห็นครับ เจ้าตัวก็ถือว่าสไตล์เอ็ดการ์ดดาวิดนะ พี่เคยเห็นทีมชาติฮอลแลนด์ไหมเอ็ดการ์ดดาวิด ที่เขาใส่แว่นตาเตะบอลอ่ะ
รู้จักแต่ปิยพงษ์ผิวอ่อน
ได้เลยเมื่อกี้เนี่ยนะ
โอ้เดี๋ยวเตรียมงามเลยเฮ้ย
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
มันส่งเลขสี่
มาครับในช่วงโค้งสุดท้าย
เอาล็อกไว้ล็อกไว้ไม่เป็นไร ใหญ่ขึ้นมานะ
9-10ครับ
ส่งเลขสี่อยู่ไม่ส่งอยู่
ระยะห่างกันที่1แต้มครับ โกมลต้นเฉลี่ย โอ้ยหลังเท้าครับ เอาเลยครับ เสียงมาเลยครับ โอ้โหเอา มือผลักไปด้วยครับ
ใจเย็นใจเย็นล็อกไปล็อกไป
10 เท่าครับ3แต้มสุดท้าย โกมลต้นเฉลี่ย โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวเขาขอเสิร์ฟเองด้วยนะในช่วงปลายเกมแบบนี้ เอายังไม่พอครับ ขอเสิร์ฟเองครับ
ไปเลยไปเลย
ดูครับขยับแล้วครับหนุ่มใหญ่ชาวจังหวัดสุรินทร์
เอาเรื่องเอา
ไปแล้วครับเซเว่น
ไกลแล้วหยอดแล้วหยอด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 
อยู่นี่3 คนเลย
วิ่งไปทำไมหลังคน
โอ้โห ออกลีลาออกสเต็ปแล้วครับในช่วง3แต้มสุดท้ายครับ
เอาล็อกไม้ล็อกไม้ไม่เป็นไร
เซเว่นซีโอ
อยู่ตั้ง3 คนไม่อยู่ที่3 คนเลยเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าตัวก็ถือว่ายัง ดุดันเหมือนเดิมนะในสไตล์เกม รับของเขานะครับเสียแวน โอ้โห
เออ
นี่ฮะ
เออถูกต้องแล้ว
เอาเลยครับไม่พอใจกันแล้วครับ
ให้โกบอลมันคุมกลางเลย
โกมลต้นชลีนี่คอยที่จะผ่อนคลายความกดดันเข้าไปเยอะครับ
ไปน้องไป
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจแล้วมั่นใจมาแล้ว
ไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
แต้มอยู่ที่10 เท่า 3 แต้มโค้งสุดท้ายครับ
ดีมากเฮ้ย
วุฒินันท์คำชนครับขยับแล้วครับ45 องศา
เฮ้
โอ้ย
ออกใกล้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 
เอาเลยครับ
เฮ้ยสองรอง
3 สตาร์
เย็น
ไม่ต้องหยุดไม้เดียวเลย
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ไป
11-10 ครับ
ไม้เดียวเลย2 เมตรเกม
เกมเสิร์ฟอยู่ที่โกมลต้นชลีอีกครั้งหนึ่งครับ วุฒินันท์
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
มาแล้วครับขยับนี้โอ้ เอาเลยครับ จังนี่ฮะนี่ฮะเดี๋ยว เอาเสิร์ฟดี
ก็ต้องสออยู่แล้ว ไม่แพ้บอกเลย
ไม่โดนหนาวเว้ย ไม่โดนหนาวแล้วพี่
ไอ้300 500 บาท
มั่นใจดิมั่นใจดิ
สามรอง101
3 รอง 500
เกมเลยมาเดียวเกมเลยเกมเกมเกม
เอาเลยครับ
เกมเกม
แมตช์พอยต์ครั้งที่1ของโกมลต้นชลีครับ มาไหม
เฮ้ย
โอ้ย
ลูกเกมลูกเกมยังให้มันเสียเนี่ยกดดันเขาไหม
นี่ฮะ มีบนนิดนึงครับในช่วงปลายเกมแบบนี้
เป็นไรแล้วไป
20 นาที 7 วินาทีครับกับช่อง YouTube ตะกร้อ Official ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามครับวันนี้ เรามาเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นข้ามหัวข้ามไปกันบ้าง หลังจากที่เราคุกรุ่นกับเมียนมาไทยน่าจะประมาณ2 สัปดาห์เต็มๆมาครับโกมลต้นชลี
สบายใจ
โอ้ยวุฒินันท์กันชนกครับโอ้จังหวะนี้ วุฒินันท์นี่ถือว่าดีแล้วนะครับ โอ้โห
ฝ่าไปโหลดนะ
แมตช์พอยต์ครั้งที่2ครับของโกมลต้นชลี เสกสรรและวุฒินันท์นี่ก็ต้อง พยายามที่จะเบรกเกมเบรกจังหวะนี้ให้ได้เลยครับเพื่อจะตีขึ้น12 เท่า ครั้งที่2ครับ
เกี่ยวนะเกี่ยวไกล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 
วุฒินันท์ โอ้ ผลปรากฏว่าทีมงานของเสี่ยแว่นครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ 13 ต่อ 10 แต้มครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยว
ทีมชาติกูดับหมดเลย
เดี๋ยวปะทะมาแล้วใช่ไหมทีมชาติ
ทีมชาติดับหมดเลย
อ๋อคือเรียบร้อยแล้ว
แปรข้ามหัวนี่ดับมาหลายคนแล้ว
โอ้สุดยอดเลยโอเคขอบคุณครับ